เป็นคนบ้าจี้ถ้าจะจับก็ต้องจับให้มันดีๆถ้าจะจับก็ต้องจับให้มันดีๆอย่าจับตรงนี้ผมจักกะจีผมจักกะจีชอบร้องเพลงร้องเพลงเพลงลูกทุ่งหัวใจเด็กหนุ่มมันลูกทุ่งเกินร้อยอยู่บนเวทีก็มีหน้าที่คอย enjoy อยู่บนเวทีก็มีหน้าที่คอย enjoy ก็กลัวจะง่อยไม่สนุกฮาเฮ คุณแม่ครับผมเป็นคนบ้าจี้เกิดมาหลายปีไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร พอแฟนคลับเขาบีบเขาจับทีไร พอแฟนคลับเขาบีบเขาจับทีไร อดทนไม่ไหว มันจักกะจีมันจักกะจี ขอบคุณครับที่มาเชียร์กันบ่อยบ่อยลูกทุ่งตัวน้อยจะไม่ทำให้เสียใจ จะเป็นคนดีจะอนุรักษ์ลูกทุ่งไทยจะเป็นคนดีจะอนุรักษ์ลูกทุ่งไทยแต่ขอได้ไหม อย่าจับตรงนี้ผมจักกะจีผมจักกะจีผมจักกะจี
อ้าว ขอเสียงพี่น้องชาวลำปางและทุกๆท่านหน่อยครับ โอ้เสียงไม่เบาเลยนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับสวัสดีน้องๆด้านหลังกันด้วยแล้วกันนะครับ ฝากบทเพลงซิงเกิลแรกของแมนด้วยแล้วกันนะครับจักรจี้นะครับ
ขอบคุณครับที่มาเชียร์กันบ่อยบ่อยลูกทุ่งตัวน้อยจะไม่ทำให้เสียใจ จะเป็นคนดีจะอนุรักษ์ลูกทุ่งไทยจะเป็นคนดีจะอนุรักษ์ลูกทุ่งไทยแต่ขอได้ไหม อย่าจับตรงนี้ผมจักกะจีผมจักกะจีผมจักกะจีอย่าจับตรงนี้ผมเป็นคนบ้าจี ถ้าจะจับก็ต้องจับให้มันดีๆถ้าจะจับก็ต้องจับให้มันดีๆอย่าจับตรงนี้ผมจักกะจีผมจักกะจี ชอบร้องเพลงร้องเพลงเพลงลูกทุ่งหัวใจเด็กหนุ่มมันลูกทุ่งเกินร้อยอยู่บนเวทีก็มีหน้าที่คอย enjoy อยู่บนเวทีก็มีหน้าที่คอย enjoy ก็กลัวจะง่อยไม่สนุกฮาเฮ คุณแม่ครับผมเป็นคนบ้าจี้เกิดมาหลายปีไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร พอแฟนคลับเขาบีบเขาจับทีไร พอแฟนคลับเขาบีบเขาจับทีไร อดทนไม่ไหว มันจักกะจีมันจักกะจี มันจักกะจีมันจักกะจีมันจักกะจี มันจักกะจีมันจักกะจีมันจักกะจี
ขอบคุณครับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งได้ไหมครับผมก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะกันนะครับชื่อแมนเจษฎานะครับจากสังกัด ดี เอ็ม Record นะครับที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นบทเพลงจักรจี้นะครับผมภายใต้การดูแลนะครับของนายห้างทวัฒน์นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านด้วยและกันนะครับที่ให้โอกาสได้มาทำการแสดงในวันนี้นะครับ อ่ะผ่านไปนะครับกับซิงเกิลแรกบทเพลงจักรจี้นะครับก็สานต่อบทเพลงช้าๆเป็นซิงเกิลที่สองแล้วกันนะครับกับบทเพลงกอดสายลมห่มพระจันทร์ครับ
สายลมช่วยนำพาความคิดถึงส่งไป ถึงคนอยู่ไกล จากใจของคนทางนี้ อยู่ไกลบ้านคิดถึงกันบ้างไหมคนดี คนอยู่ทางนี้คิดถึง เหลือเกิน แสงดาวส่องแพรวพราวพระจันทร์พร่างพลาย ถึงตัวอยู่ไกล แต่ใจอย่าให้ห่างเหินความรู้สึก ความสัมพันธ์อย่าได้มางเมิน ให้ดำเนินฝากลมฝากดาวส่งไป จันเจ้าเอ๋ยดูแลแฟนข้า ทีณราตรีนี้ให้ฝันดีหลับสบาย ช่วยบอกเธอ ว่าอย่าได้คิดนอกใจ สัญญากับจันอย่างไร หัวใจอย่าได้ ไว้ เฝ้ารอรอคนดีกลับคืนบ้าน เรา ฉันคงไม่เหงา ไม่หนาว ไม่เพ้อรำพัน นอนนับดาวกอดสายลมห่มพระจันทร์ เฝ้ารอวัน มีกันและกันดัง เดิม จันเจ้าเอ๋ยดูแลแฟนข้า ทีณราตรีนี้ให้ฝันดี หลับสบาย ช่วยบอกเธอ ว่าอย่าได้คิดนอกใจ สัญญากับจันอย่างไร หัวใจอย่าได้ ไว้ วัน เฝ้ารอ รอคนดีกลับคืนบ้าน เรา ฉันคงไม่เหงา ไม่หนาวไม่เพ้อ รำพัน นอนนับดาวกอดสายลมห่มพระจันทร์ เฝ้ารอวัน มีกันและกันดัง เดิมนอนนับดาวกอดสายลม ห่มพระจันทร์ เฝ้ารอวัน มีกันและกัน ดัง เดิม
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณเสียงปรบมือทุกๆท่านด้วยแล้วกันนะครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับบทเพลงกอดสายลมห่มพระจันทร์นะครับก็เป็นซิงเกิลบทเพลงช้านะครับจากบริษัท ดี เอ็ม Record ยังไงก็ฝากติดตามผลงานแมนเจษฎาด้วยนะครับหรือเข้าไปกดไลค์ในแฟนเพจได้นะครับแมนเจษฎานะครับ วันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬานะครับท่านนิโรธสุนทรเลขาขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม ครับผมและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับท่านสุภชัยเอี่ยมสุวรรณขอเสียงปรบมือให้กับท่านหน่อยนะครับทุกๆท่านนะครับก็ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ร่วมเป็นเกียรติในงานนี้ด้วยนะครับและท่านอธิการบดีสถาบันการพละศึกษาท่านสมพงษ์ชาตวิถีนะครับแล้วก็ท่านนายกอบตบอบแห้วนะครับ ท่านสมพงษ์ วะเทนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับวันนี้ระบบแสงสีเสียงนะครับจากทีมงานมหานครเอนเตอร์เทนเมนต์ขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับ ครับผมสวัสดีแมนเจษฎานะครับสังกัด ดี เอ็ม Record ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากผลงานไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ